สวัสดีค่ะ มันนี่แฟมิลี่ค่ะ วันนี้หมีอ้วนของเรา พี่เบิ้มใหญ่ของเรา นอนเฝ้าตัวอะไรไม่รู้ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ คือเห็นเขาตั้งนานแล้วนะคะ เห็นตั้งแต่ เราก่อนเราจะออกไปรดน้ำต้นไม้แล้ว ก็คิดว่าเขานอนอยู่เฉยๆ ไม่ได้เฝ้าอะไร ก็เห็นเขานอนอย่างเงี้ย พอเรากลับมาจากรดน้ำต้นไม้ เขาก็ยังอยู่แบบเดิมท่าเดิม ก็เลยเดินมาดูค่ะ ว่าเขาทำอะไร ก็เห็นเขา มาดมดม ตรงท่อเนี่ยค่ะ พอดีเราเอาท่อปิด ช่องรูรั้วไว้อะค่ะ เขาก็มาเดินวนกันไปวนกันมา ก็เลยมาดูใกล้ๆ ก็เลยมาดูว่ามันมีตัวอะไร เห็นเขาขุดด้วยค่ะ เขาขุดดิน ขุดดินเป็นรอย รอยเขาขุด เนี่ยรอยเขาขุดค่ะ รอยเขาขุด แล้วก็จะมีมดด้วยนะคะ แล้วก็มีมด เราก็เลยต้อง พยายามส่องดูค่ะ ไปเอาไฟฉายมาส่องดู ก็เห็นอยู่นะคะ เห็นว่าเหมือนมีตัวอะไรอะค่ะ อยู่ข้างในท่อ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรเหมือนกัน มันมองไม่ชัดอะค่ะ มองไม่ถนัด
มันจะตายหรือเปล่าล่ะอ้วน มันมีตัวอะไรไง อ้วนลองดูที่มันมีตัวอะไรกี่ลูก
ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเป็นตัวอะไร จิ้งก่า จิ้งเหลน หรือตัวอะไร แต่ว่ามีแน่นอนค่ะ ตกลงไป แล้วมันมดขึ้นด้วยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่ามีมดแดงไฟขึ้น ขึ้นแล้ว ก็อาจจะตาย ไม่แน่ใจอะค่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือที่เราส่องไฟฉายแล้วที่เราแบบมองเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็เห็นนะคะ มองไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นตัวอะไร แต่รู้แต่ว่า มันมีแหละค่ะ มันมีตัวอะไร ลงไปอยู่ ก็เดี๋ยวเรา มาลองแกะกันนะคะ
เลื่อนแค่ข้างล่างขึ้นมาได้ไหม งัดข้างล่างขึ้นมาหน่อยเดียว เออ มาแล้วน่ะ ได้แล้วน่ะ เอามืออุ้มไปดิ
กัดตาหรือเปล่า
ฮะ
กัดตาหรือเปล่า
ไม่รู้ ก็ยังไม่ทันนั่นเลยอะแต่ให้เอื้อมมือไปจับก่อน ก็แกะนกแกะอะไรแกะ
ดึงกับมือเดียวมันได้ไม่ได้อะ
สรุปเป็นนกนะคะ คนแกะกับผู้ช่วยก็ทะเลาะกันเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะ โชคดีที่เขาไม่ตาย เขาไม่เป็นไร ที่หมาจับเมื่อกี้ก็ไม่ได้โดนนะคะ เขาบินหนีไปทันค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ